ได้กี่ล้านวิว
นิดเดียว
ได้กี่ นะ ได้ตังค์ไหม
ไม่รู้ นี่ครับมอเตอร์ single phase มอเตอร์กำลัง 1,400 รอบ ลูกค้าบอกไฟลุก ไฟลุกก็มีด้านหลังอย่างเดียว ทองขาวอย่างเดียวทองขาว เกิดจากความเค็มเกาะ นานไปนานไป ไฟโดดข้าม
เนี่ยมันลุกอยู่ตรงนี้เนี่ย
เรามาดูว่า จริงไหม นี่ไงเห็นแล้วครับเห็นรอยแล้วครับนี่ อ๋อตัวนี้ผมพันให้ไปนี่มา
ใช่ใช่ เพิ่งพันไปเมื่อไม่นานเนี่ยประมาณ 6-7 เดือนเนี่ย 7-8 เดือนเนี่ยนะประมาณนี้
จะถอด แบบไม่ต้องถอดใบพัดได้ไหมนะกลัวใบพัดเสีย เนี่ยอยากตรงเนี้ยไม่ค่อยอยากไปยุ่งมันเนี่ย นะ ขี้เกลือ
โอ้เกลือ
ถอดใบพัดกลัวใบพัดจะเสียหายก็
เป็นเรื่องอีกนะ มีขายไหมครับ
มี จะต้องวิ่งไปทำไม มันจะเสียเวลา ถอดน็อตให้ดี
ผมถอดแล้วอันนี้เมื่อกี้ ถอดไปดูว่ามันเป็นอะไรไม่เอาก็คือช่างทำ ไฟมันลุก อยากรู้ว่ามันเป็นอะไรมันลุก
ปกติของขาวๆครับ รั่วไอ้นี่ รั่วลงกราว
นี่เราถูกมันช็อตไหม
ไฟดูดครับไฟดูด
ไปดูดนะ
ทองขาวรั่ว นะ นี่ครับจะเห็นชัดๆเลยนี่ตรงนี้นี่ เห็นซูมหน่อย
ไปไหม
นี่ครับ
อืม
นี่ครับตรงปลายไขควงนะฮะรอยการไหม้เหมือนถ่านเห็นไหมวิ่งลงหัวน็อต ลงเปลือก นี่ทาจระบีช่วยหน่อยครับนี่ตัวนี้เพราะตรงนี้จะเป็น น้ำเค็มเข้าแล้วจะโดนขี้เกลือจะเป็นสนิมเกาะกันแน่นแล้วก็จะไม่หมุนไม่ทองขาว
เออ เออ
เออเราเอาเลยเสร็จแล้วก็ใส่ถอดแล้วก็ใส่
เออ
เป็นไงแล้วรถลุงเสร็จยัง
เสร็จแล้วยังไม่มีตังค์ไม่เอา
<laughs> เป็นยังไง
ร้อยกัน อีก30,000 กว่า ยังไม่เสร็จดีอ่ะ ไม่รีบใช่ไหมมึงไม่รีบเออไม่รีบ รู้จักกันเลยโอ้ เป็นเพื่อนกับน้องชาย
ใช่เอาไป ขับเล่นนะ
เออมันบอกให้มันขับมันแบตเตอรี่ผักแต่มันบอกคนนั้นเอาไปขับ ขับมันก็เติมน้ำมัน ลองรถดูว่า ลองไปประมาณ50 กิโลเนี่ยนะ
พวกคนส่วนมากก็จะกลัวเนี่ย ไปเข้าอู่อย่างเงี้ยอู่ก็จะ
ถอดอะไรอ่ะ
เข้าอู่ซ่อมไงแล้วก็จะกลัวว่าเอารถไปใช้
มันบอกให้มันใช้ได้ อยากใช้มันก็ใช้ ไม่กล้า มันไหม้ เออไหม้ตรงนี้เออนี่แหละตรงนี้แหละไฟมันลุก ว่านึกว่าไอ้ตัวไอ้นั่นมันเข้าไป ตัวจิ้งเหลนเข้าไปตวงช็อตไปหาเลย
มิเตอร์จับ130K ปกติ ไม่รั่วนิดๆ
ตัวนี้ถูกสะดุ้งสะดุ้งเลย
นี่อุ้ย 130K นี่ก็เลอะนะ ต่อศูนย์อีก2ตัว
อืม ตกลงรั่วไหมเนี่ยลงกาวไหมเนี่ย มันจับก็ไปสะดุ้งมันเคาะเคาะแท่นนะปอดปอด ไงหลังตึงไว้ได้ วันนั้นไอ้สายไฟมันไอ้นั่นทีละสายไฟเมนมันหล่นมาต่ำมันไอ้รอยต่อเขาไอ้นั่นต่อกับไอ้นั่นไว้ไอ้น็อตไอ้นั่นนะ ตัวประกับอะ รั่วโผล่ผมไม่โดนหน่อยเดียวช็อตหัวไม่เห็น
ออกตัวไม่ดีเลย ไอ้ตัวนี้มันก็วัดยากนะตัวนี้มันขึ้นหมดเนี่ย
อืม
30มันก็รั่ว มิเตอร์ตัวเนี้ย ไม่ขึ้นนะ
ไม่รั่ว
ไม่รั่ว ทีนี้เหลือสตาร์ท ไม่ออก เป็นที่ตัวไหนอีก ไม่ขาทองขาวก็ คอนเดนเซอร์เสีย
มันไม่มีแรงไง
ไม่มีแรงสตาร์ทไงสตาร์ทต้องปึ้ง
เวลากว่ามันจะออกตัว
นั่นเนี่ย ไม่ใช่ทองขาวแล้วตัวนี้ซะแล้วมั้ง ถอด เพราะเมื่อกี้ก้มดูทองขาวแล้วทองขาวขามันทำงานไง
อืม
เม็ดเขาเรียกเม็ดทองขาวทำงาน เม็ดทองขาวชนกัน ทีนี้ก็เหลือตัวนี้ละ
ทีแรกมันเปลี่ยนไปตัวหนึ่ง
เปลี่ยนข้างนี้มาไง
เออ
หัวนี่ยังใหม่อยู่
เปลี่ยนไปข้างหนึ่ง
ไหนดูว่าขูดนั่นเลยเท่าไหร่ ตัวนี้อยู่ประมาณ200 300 400 เห็นไหมเนี่ย เอาไม่ขึ้นเลย <laughs> 35 36ไมโครฟารัดน้อยมันเป็นร้อย ชุดสตาร์ทมันต้องเป็นร้อย เพราะว่าสตาร์ทปุ๊บมันจะออกตัว
ปิ้งเลย
ปึ้ง
ทำไง
เปลี่ยน
ตัวเท่าไหร่นี่
ไม่เท่าไรหรอก นี่ไงฮะ นี่250เมื่อกี้วัดได้35เสีย อันนี้เท่าไหร่วะอันนี้400ไมโครนะครับ ใส่ไป400เสียบได้
ตรงนี้หลายปีเนี่ย5 ปี6
ของ
ปีแล้ว
ถือว่า รักษาของได้
แต่อยู่บ่อนี่ คือตัวแรกเลยเนี่ย2,800 2,550 บาท
2,800ก็จะแพงไปหน่อย
2,550 บาทมูเล่อีกอะไรอีกใส่ฟงใส่ไฟหมดไป2,800มูเล่มันก็ไม่แถมให้เรา
ไม่แถมแล้วครับ ลองดูนะครับจะออก เปลี่ยนไปเลยจะปึ้งเลย
ปึ้งเลย
พลิกฝ่ามือ นะ ไปเหยียบไม่อยู่อะ กลัวหัวน็อตใช่ไหม
ดูตรงน็อต
นะ ปะ